สวัสดีค่ะสาวๆก็กลับมาเจอกับแยมอีกแล้วนะคะ ในลุคนี้เลยเป็น glamorous look นะคะ เป็นลุคสวยหรู
แล้ววันนี้นะคะยามก็จะมาลองเล่นผลิตภัณฑ์ใหม่จาก katetokyo ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะ ซึ่งเอามาสร้างสรรค์ลุคนี้แหละจะทำยังไงไปดูกันเลย
โอเค ก็กลับมาที่หน้าสดแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะไปเตรียมผิวก่อนนะคะ แล้วก็มาลงรองพื้นกันนะคะ และสำหรับคิ้ววันนี้นะคะ ก็หลีกหนีไม่พ้นกับเจ้าตัวนี้อีกแล้วนะคะ Kate Designing Eyebrow N นะคะ จะได้คิ้วแบบนี้แล้วแล้วเราก็จะมาปัดคิ้วกันด้วย Kate นะคะ Eyebrow Color สี BR1 อันนี้นะ
และสำหรับลุคในวันนี้นะคะ เราก็จะมาแต่งตากันด้วยผลิตภัณฑ์ใหม่จากเคสนะคะ Kate Metal Glamour Eye นะเขามาด้วยกันทั้งหมด 6 เฉดสีด้วยกันนะคะ
Palette แบบนี้นะคะ ก็จะเป็น shimmer ที่มีความแวววาวสวยงามมากเลย เดี๋ยวแอมจะ swatch สีให้ดูก่อนนะ แล้ว palette ตัวนี้นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับแปรงเล็กๆแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ใช้ได้จริงนะเดี๋ยวสีแรกที่จะลงนะคะ จะเป็นสีนี้นะคะ ลงเป็น base ก่อนนะ แตะออกมา ต่อไปเราก็จะใช้สีนี้นะคะ เป็นออกแบบอมส้มส้มส้มทองทองนิดนึงนะคะ ลงต่ำลงมาอีก step หนึ่งนะคะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะยังจะใช้หัวแปรงด้านเล็กนะ แล้วก็ลงชิดโคนขนตามากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะใช้สีทองตรงนี้นะคะ ลงบริเวณ กึ่งกลางตานะ ยังก็ใช้สี ออกเงินเงินเทาๆนี้นะคะ ลงหัวตาอีกที เราก็จะมาทำการกรีดอายไลเนอร์กันนะจ๊ะ
นี่เลยที่ดี อายไลเนอร์นะคะ ของตัวใหม่ของเคสนะคะ Super Sharp Liner EX นะ ตัวเนี้ยมันเป็น packaging ใหม่ของเขานะคะ ซึ่งมันทำให้แบบว่าจับถนัดมือมาก มีแบบ ถึง 9 เหลี่ยมเลยนะ ตัวนี้นะบริษัท katetokyo นะคะ เขาได้ร่วมมือกับบริษัทเพนเทลนะคะ ที่เราก็รู้จักอยู่แล้วว่าเขาทำปากกากันเนาะ มีชื่อเสียงมากเลยนะ ร่วมกันพัฒนาตัวนี้มานะคะทำให้ได้คุณภาพที่แบบว่าค่อนข้างดีนะ แล้วก็เขาก็ยังบอกไว้อีกด้วยนะว่าตัวนี้มันปราศจากน้ำหอมนะคะ แล้วก็สามารถล้างออกได้ด้วยน้ำอุ่น ดีงามไปอีก มา เรามาเขียนกันดีกว่านะจ๊ะ
นี่ค่ะก็กรีดตานะคะ นอกจากกรีดตาแล้วยังใช้เจ้าตัวนี้ทำเส้นขนตาล่างได้อีกด้วยเห็นไหมเนี่ย ต่อไปเราก็จะมาปัดแก้มกันนะคะ
แล้วก็ทาปากเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังไม่จบนะ ตัวสุดท้ายนะคะ ยังจะมาลงทับด้วย gloss นะคะ Kate Color Enamel Gloss นะคะ ตัวนี้เป็นสีใสนะคะ ให้เพิ่มความวาว เพิ่มความแบบหรูหรา ชุ่มชื้น ปากดูสุขภาพดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ สำหรับตัวนี้นะ เขาก็จะมาด้วยกัน 6 เฉดสีนะคะ ส่วนสีที่ยามใช้จะเป็นสีใสๆแบบนี้นะ ปลายหัวตัดนะคะ ทาเลย เวลาที่เราใช้แบบพวกปลายหัวตัดทาแบบนี้มันก็จะทำให้เข้ารูปปากได้พอดีนะ ทาง่าย มันไม่เหนียวนะ คือมันไม่แบบ มันไม่หนึบปากนะคะ มันเหมือนเราเอาพวกบาล์มอะไรเงี้ยมาบำรุงนะคะ ซึ่งตัวนี้มันก็มีแบบตัวบำรุงหลายตัวนะคะ มีทั้งแบบว่า almond oil jojoba seed oil นะคะ แล้วก็มี olive ด้วยนะ ซึ่งแบบ มันค่อนข้างโอเคเลยอะ ความรู้สึกแยมนะคะ เดี๋ยวแยมขอไป แต่งตัวแล้วก็ทำผมนะคะ แล้วเดี๋ยวก็กลับมาดู finish look กันค่ะ